สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Toyota Camry 2.0G ปี 2006 จดปี 2007 สวยๆ เลยนะครับ สภาพนางฟ้ามากๆครับ เปิดราคาเงินสด 249,000 บาท เพื่อนๆสมาชิก ผ่อนเบาๆ สบายๆ เครดิตดี จัดได้เต็มนะฮะ โอ้โห คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยๆ เลยนะครับ ภายในนะฮะติดจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่ารถคันนี้สภาพสวยงามมากๆ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 180,000 กว่ากิโลครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ย้ำนะครับ ไมล์แท้ รถแบบนี้นะครับ ต้องมีการใช้งานหน่อยนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ เกียร์นะครับ การดูแลคอนโซลภายในภายนอกและห้องเครื่องเนี่ย ถือว่าสภาพ 90 บวกนะเพื่อนๆ ใครที่สนใจรถคันนี้เนี่ย ราคาเบาๆสุดว้าวนะครับ มีล้อแม็กแต่งสวยมาให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่ทุ่งกระแบนสมุทรสาครนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับ ใครๆก็ออกได้มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศให้ด้วยนะครับ เฮียนบเข้าใจดีนะครับ ใครสนใจรีบเลย 088 584 5375 ครับ